สวัสดีครับ Le Français de Chalermkiat Mina วันนี้จะชวนทำแบบหัดเกี่ยวข้องกับเรื่องของ les pronoms personnels นะครับ มาดูว่ามี exercice ที่น่าสนใจอย่างไรนะครับทำแล้วเราก็สามารถที่จะทำให้ความรู้เราโลดแล่นไปได้ในการที่จะเปลี่ยนเป็นสรรพนามกรรมนะครับ ในภาษาฝรั่งเศสก็เป็นตัวที่ทำให้สมองเราแล่นดีเหมือนกันนะครับ ในประโยคแรกนะครับ Elle regarde cette belle voiture นะครับคำว่า cette belle voiture นั้นก็เป็นคำตรงใช่ไหมฮะเราก็ได้เป็น elle la regarde เราจะได้ว่า elle la regarde ก็จะเป็น elle แล้วก็ la แล้วก็ regarde ครับ ในประโยคต่อไปนะครับ elle a regardé les belles voitures นะครับ เราก็รู้ว่า les belles voitures นั้นเป็นคำตรงนะครับ ก็เป็นเอาไว้ข้างหน้านะ elle les a regardées ถ้าเป็น passé composé ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเราต้อง accord ด้วยนะครับ เพราะว่าคำตรงไปอยู่ข้างหน้าด้วยนะฮะ เราก็ได้ว่า elle แล้วก็ les a แล้วก็ regardé ครับ ประโยคต่อไป les enfants aiment leurs parents parents นั้น leurs parents ก็เป็นคำตรงนะครับคำตรงของ les enfants ของ aimer นะฮะ เราก็จะได้ว่า les นะครับ เราก็จะได้ว่า les enfants นะครับ เราจะได้ les enfants les aiment ครับ เราก็จะได้ว่า les enfants แล้วก็เป็น les aiment นะ les enfants ก็ les aiment ครับคำตรงอยู่ข้างหน้าเลย ก็จะได้ว่า les enfants les enfants แล้วก็ les aiment นะครับ les enfants les aiment ขณะเดียวกันในประโยคต่อไปนะครับ Nous avons écrit au professeur ในที่นี้เป็นกรรมรองนะครับ ก็เขียนถึงคุณครูนะครับ เราจะได้คำว่า lui ก็จะได้ว่า nous lui nous lui แล้วก็ avons แล้วก็ écrit นะครับ เราก็จะได้ nous ครับ nous lui avons นะครับ แล้วก็ écrit nous lui avons écrit ประโยคต่อไป les enfants pensent à leurs parents เด็กๆคิดถึงพ่อแม่ของพวกเขานะครับ เราจะได้ว่าอย่างไรครับ จะได้ว่า les enfants pensent à eux นะครับ เพราะว่า penser à เนี่ยบวกกับตัวที่เป็นสรรพนามกรรมนะครับสรรพนามกรรม เราก็จะได้ว่า les enfants นะครับ les enfants pensent À แล้วก็ eux นะครับคิดถึงพวกเขา ประโยคต่อไป Je parle et il écoute ฉันพูดนะครับแล้วเขาก็ฟังฉันนะ Je parle et il ในที่นี้ก็คือ m'écoute เพราะว่า écouter quelqu'un ครับตามด้วยคำตรงนะครับ ก็จะได้ว่า je parle นะ Je parle et il แล้วก็ me il แล้วก็ m'écoute นะครับ Je parle et il m'écoute ต่อไป cette fille เด็กผู้หญิงคนนี้นะครับ est belle สวยมาก est belle สวย il regarde เขาดูหล่อนจะเลือกตัวไหนครับเราก็จะได้ประโยคว่า cette fille est belle แล้วก็ il la regarde เพราะว่า regarder quelqu'un ครับเป็นกรรมตรงเราก็จะได้ว่า cette fille est belle นะ แล้วก็ il la แล้วก็ regarde il la regarde ครับ il la regarde ก็มองดู หล่อนนะครับ ในประโยคต่อไปเราจะได้ว่า les garçons sont venus เด็กๆมาแล้ว nous connaissons พวกเรารู้จักพวกเขานะครับ เราก็จะได้ว่า les garçons les garçons นะครับ Les garçons sont venus sont venus นะครับ แล้วก็ nous les connaissons เพราะว่า connaissons connaître ตามด้วยกรรมตรงนะครับ nous les connaissons เราก็จะได้ว่า les แล้วก็ garçons les garçons นะ les garçons แล้วก็ sont venus nous les นะครับแล้วก็เป็น connaissons nous les connaissons ครับ ในประโยคต่อไป เราจะได้ว่า le professeur parle écoute คุณครูพูดจงฟังครูนะ le professeur parle เสร็จแล้วก็ écoute lui นะครับจงฟัง คุณครูฟังท่านด้วยนะฮะ เราก็จะ écoute lui ก็จะเป็น le แล้วก็ professeur parle นะครับแล้วก็เป็น écoute lui นะครับ écoute lui อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ จงมองดูฉันสิเราจะได้ว่าอย่างไรครับ เราก็จะได้ว่า regardez ครับ ก็จะเป็น regardez regardez แล้วก็ moi นะครับ มองดูฉันนะครับ เราก็จะได้ว่า regardez-moi นะ ก็จะเป็นre นะครับ แล้วก็จะได้เป็น regardez-moi นะครับ นี่คือตัวอย่างของเราวันนี้ลองทำดูนะครับ ในโอกาสต่อไปจะทำต่ออีกทีหนึ่งนะครับ